สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับคนชอบตกปลา channel นะครับ วันนี้ก็พามาหมายคลองนะ ของเดิมนะครับ หมายเดิมมาซ้ำนะครับ ข้องใจนะครับว่าต้องมีปลาใหญ่นะครับ แต่ยังไม่เจอเลยครับปลาใหญ่ครับ สงสัยปลาเล็กเยอะจัดนะครับกำมังปลาหมอกินก่อนนะคิดว่ายังมีปลาใหญ่ครับ ก็เลยต้องมาซ้ำอีกนะครับเพราะหมายสวยมากปลาก็เยอะนะครับ ช่วงนี้ไปหมายอื่นก็คลองน้ำท่วมนะชายคลองนั่งไม่ค่อยได้คลองนี้ตกได้ก็ต้องมาจากคลองนี้แหละครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับนะ วันนี้ก็จะตกในระยะ 2.7 นะครับ ตกแบบไม้ตายตะกั่ววิ่งนะ ไม้ตายตะกั่ววิ่ง2ตะขอครับ สายเมนที่ใช้ก็ 3.0 นะครับ สายหน้าก็ 2.5 นะครับ เผื่อโดนจะได้งัดๆกันไปเลยนะครับ ไม่น่าจะทิ้งเซฟได้ ทิ้งได้ก็นิดหน่อยนะครับดูแล้ว ตัวเบ็ดก็ 0.8 นะครับ เหยื่อที่ใช้ก็ตัวเดิมครับสูตรเด็ดสายคลองผ่านชัวร์ไม่กลัวเหงา หรือเรียกสั้นๆว่ากินดะนะครับ กินทุกปลา ตอนนี้ก็ เตรียมพร้อมหมดแล้วครับนะ เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ ว่าจะมีปลาใหญ่เข้ากินไหมหรือว่าจะมีแต่ปลากระมังปลาหมอเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็เอามาเอาใจช่วยมาลุ้นกันนะครับ อันนี้ก็พร้อมแล้วไปตกปลาครับ ลุย ถอนครับนะดูแล้วครับปลาอะไรไม่รู้ครับโอ้โหมาแล้วครับตัวแรก นี่ครับถอนเลยครับ ตัวแรกเป็นปลาสร้อยนะครับสร้อยนกเขานะ สวยๆเลยปลาสร้อย ไอ้สร้อย โอ้ เสียดายเลยครับไม่มีกระชังมีแต่กระสอบนะครับแม่นไหมเอ้าฟางแล้วก็ลงพลาดไปแล้วครับตัวแรกฟางลงน้ำไปเลย โอ้โหไผ่สู้เลยครับนะปลาหมอเปล่าครับตัวนี้ โดนครับนะโดนครับปลาอะไร โอ้โหปลาสร้อยตัวเดิมครับนี่ครับ ใครจะเป็นปลาสร้อยเข้าของเรานี้ นี่ครับนี่ครับ ตัวเดิมฮะ ปลาสร้อยปลาสร้อย ไปมีอาการแล้วไปถอนไหมถอนไหมปลาลาย ถอนครับนะโอ้โหไม่โดนครับตัวแรกก็ไม่โดนเลย ครับหายเลยครับนะวิ่งครับวิ่งครับโดนครับโดนครับนกอะไรครับนกเขาครับโอ้โหวิ่งเลยครับกระชากวิ่งครับ กระชากวิ่งครับนกเขาครับนะโอ้โหมากระชากวิ่งเลยเอา ตัวสวยครับตัวสวย นี่ฮะ กระชากวิ่งปื๊ดเลย ตายแล้วมีกระสอบขังปลาปลาตายหมดแน่ไม่รอดละ จึ๊กจึ๊กแล้วครับนะ ถอนไหมถอนไหม เล่นอยู่ครับเล่นอยู่ครับ ปื๊ดไปแล้วนะโอ้โหกระชากหายเลย น่าจะเป็นนกเขาครับ ไม่โดนครับทีนี้ไม่โดน โดนเปล่าครับโอ้โหถอนที่สวยได้มาจะเก็ดแน่เลยหลุดครับโอ้โหไม่โดนอีกแล้ว เล่นอยู่ครับเล่นอยู่ครับ เล่นเรื่อยๆ ถอนแล้วครับถอนแล้วถอนแล้วครับ โอ้โห ถอนไม่โดนไม่รู้เป็นปลาอะไร จึก ปืด ถอนให้สวยหน่อย กดแล้วครับกดแล้วครับ โอ้ยไผ่ขึ้นแล้วครับไผ่ขึ้นแล้วครับ พวดไหมพวดไหมพวด ปืด ไหลลงครับโอ้พวดแล้วครับพวดครับนาโดนครับปลาใหญ่ครับปลาอะไรครับ โดนครับโดนครับโอ้โห โอ้โหโอ้โหกระมังครับนะกระมังใหญ่ครับ โอ้โหกดลงแล้วถอนพวดครับนี่ครับโอ้โหสุดยอดเลยตรงนี้ ถอนพวดกันครับถอนมาพวดแล้วก็ค่อยไหลลงครับ สวยงามสวยงาม โอ้ยไม่มีกระมังใส่นี่แหละครับเครียดเลย โอ้ย ไม่มีกระชังใส่นี่เครียดเลยอย่างใหญ่ครับนะนี่ครับโอ้โห ตัวสวย โอ้ยเซ็งเลยไม่มีกระชังมา ดีทุกอย่างครับลืมกระชัง เดี๋ยวมันจะทิ้งโมโหแบบนี้โอ้ยลำบากไปเลยครับลืมกระชังมา โอ้ ยกมายกมายกมา โดนยังไม่โดนอีกยังไม่อยากจะยกอีกโอ้ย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 กูเชื่อมึงเลย โดนแล้วไม่ต้องรอนานเนาะขนาดนี้ก็โดนแล้วนี่หว่าโอ้ยปลาอะไรวะ โอ้ยปลาอะไรปลาสร้อยครับนะโอ้ยนึกปลาอะไรสร้อยกินแบบนี้โอ้ขนาดนี้เอาได้ครับโอเค ปลาสร้อยครับตัวยังสวยเลยโอ้โหยังสวย โอ้โหสร้อยสวยมาก นี่ครับ สร้อยใหญ่ๆเลยครับนะโอ้โหปลาสร้อยใหญ่มากสร้อยนกเขา สุดๆครับนะอย่างนี้ สวยงามเลยอ่ะ ถอนไหมถอนไหม กดหายครับนะหายครับโดนครับ โอ้ยหมอครับ นี่ครับโอ้ยลงกินเลยนึกว่าปลาไหล มาแล้วครับนี่ หมอครับหมอ โอ้ยลงแล้วกินเลย หมอมาแล้วหมอตัวแรก คุณหมอมาแล้ว ปึ๊บ โดนครับนะถอนครับถอนครับปลาโดนครับโดนครับ กำมังครับสวยๆครับถอนสวยๆนี่ครับนี่ครับ กำมังครับนะถอนที่สวยอีกหนึ่งแต้ม โดนครับนะโดนครับกดลงครับ กดลงกดลงมาแล้วครับ นี่ครับมาแล้วมาแล้ว โอเค โดนครับนะโดนแล้วครับมองเห็นแล้ววิ่งเลยอะไรก็ไม่รู้ มังไอ้มังไอ้มัง นี่ครับมังนี่ครับ ตั้งทุ่นยังหาไม่เจอเลยครับวัดแล้วครับ โอ้ย สวยงาม ถอนโอ้โหถอนเดินถอนเดิน ว้าวครับนะว้าวว้าวว้าว แดดก็ร้อนประสาทก็รั่วแล้ว โอ้ย เลิกดีมั้ง โอ้ยพักก่อนพักก่อนเอาไงดี กี่โมงแล้วเนี่ย ปลารวมครับแล้วนะปลารวม นี่ครับปลารวมนะครับ10 กว่าแต้มครับ โอเค แค่นี้ครับนะ อ๋อมาถึงตอนนี้ก็ยอมแล้วครับนะ ตั้งแต่9 โมงครับตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วครับ ไม่มีปลาใหญ่เข้าเลยครับมีแต่กระมังนะกระมังกับปลาหมอเหมือนเดิมครับสงสัยจะมีแค่นี้นะครับคลองนี้ ยอมครับยอม ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ กับหมายนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ